ใส่บาตร อุทิศบุญ กรวดน้ำ ถวายสังฆทาน ต้องเอ่ยแบบนี้ ชื่อผู้ล่วงลับ เขาจึงจะได้รับทันที ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ อุทิศบุญต้องเอ่ยคำนี้ ผู้ตายผู้ล่วงลับจะได้รับทันที การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับ หรือญาติทุกคนภายในตระกูลที่จากไปแล้ว เปรียบเสมือนการได้ส่งบุญ อาหาร และสิ่งของต่างๆ ไปสู่ผู้ที่เรารักในอีกโลกหนึ่ง ทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขมากขึ้น การอุทิศบุญของพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการอธิษฐานจิตและการเอ่ยชื่อของผู้รับอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อนั้นได้โมทนาบุญก็จะถือว่าได้รับโดยตรง แต่ถ้าทำบุญทำทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้อุทิศบุญกุศล ไม่ได้อธิษฐานจิตไปถึงผู้ล่วงลับที่ต้องการให้รับบุญที่ตั้งใจอุทิศไปให้ เขาก็ไม่ได้รับ เพราะเราไม่ได้อุทิศไปให้นั่นเอง ดังนั้นการอุทิศบุญและการทำบุญใส่บาตรให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่การกรวดน้ำจึงจำเป็นต้องอธิษฐานจิต เพื่ออุทิศทั้งบุญกุศล และสิ่งของที่ถวายพระสงฆ์ไปสู่ผู้ที่ต้องการจะให้ ด้วยการต้องเอ่ยชื่อแบบชัดเจน ถ้าจะให้ดีควรเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุล อย่างครบถ้วนด้วยค่ะ แต่ถ้าต้องการให้ผู้ล่วงลับในจำนวนที่มากขึ้น และเป็นญาติในวงตระกูลเดียวกัน แนะนำว่าก็ควรเอ่ยถึงโดยรวมว่าเป็นญาติพี่น้องในวงตระกูลเดียวกัน สายเลือดเดียวกันทั้งหมด ก็จะช่วยทำให้ญาติในสายเลือดเดียวกันของเราได้รับผลบุญของเราไปด้วยทั้งหมดได้เช่นกัน ดังนั้นนั่นก็คือการอุทิศบุญของพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการตั้งจิตเพื่ออธิษฐานเพื่อให้เกิดความสมประสงค์ หรือเรียกว่าการอธิษฐานบารมีนั่นเอง และต่อไปคือ เรื่องของการกรวดน้ำที่ถูกต้อง การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เป็นการอุทิศผลบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ โดยจะเป็นการเทน้ำพร้อมการอธิษฐานจิตร่วมกัน และนำสู่การรดน้ำต้นไม้ หรือรดลงดิน เชื่อกันว่า น้ำและดินเป็นสื่อกลางระหว่างคนบนโลกมนุษย์กับโลกหลังความตายได้ ดังนั้นน้ำที่ไหลลงสู่ดิน เชื่อว่า จะนำพาบุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งไปสู่ผู้ล่วงลับแล้วได้อย่างถึงมือแน่นอน แต่ทั้งนี้จะต้องทำร่วมกับการอธิษฐานจิตที่เอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจงด้วยเช่นกัน แต่ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใดๆ ผลบุญนี้เชื่อกันว่าจะนำพาสู่ตัวของผู้ทำบุญเอง และไปสู่เทวดารักษาตนของผู้ทำบุญเท่านั้น เรื่องต่อไปคือการทำบุญใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับทำได้อย่างไรบ้าง การทำบุญให้กับผู้ล่วงลับทำได้หลายวิธี ได้แก่การใส่บาตรตอนเช้า ที่เป็นการใส่ข้าวสวย อาหารข้าวหวาน การทำบุญสังฆทาน หรือการเลี้ยงพระที่ถวายทั้งภัตตาหาร และถวายทั้งจตุปัจจัย รวมไปถึงสิ่งของต่างๆ ที่จะส่งไปให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอเรียนให้ทราบว่า เมื่อทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรต้องต่อด้วยการอุทิศบุญ และกรวดน้ำทันที โดยการอุทิศผลบุญให้กับผู้ล่วงลับ หลังการทำบุญ ทำได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เอ่ยชื่อผู้ล่วงลับในขณะทำ ในขณะกำลังถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ จะต้องมีการเอ่ยชื่อของญาติพี่น้อง หรือคนที่ต้องการให้รับบุญ รวมไปด้วย จะต้องเอ่ยชื่อแบบเจาะจง ทั้งชื่อและนามสกุล เพื่อให้ผู้ล่วงลับผู้นั้นได้บุญกุศล และสิ่งของต่างๆ ที่ตั้งใจส่งไปให้โดยตรง พร้อมการอธิษฐานจิตให้ผลบุญที่ทำส่งกลับมาสู่เราครอบครัวและลูกหลาน เพื่อให้เกิดเป็นความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราได้อีกด้วย ข้อสอง ใส่บาตรทุกเช้า พร้อมกรวดน้ำในช่วงระยะสองสัปดาห์แรก ผู้ที่ใส่บาตรพระยามเช้า ถวายข้าวอาหารต่างๆ จะอุทิศบุญให้กับผู้เสียชีวิตไปแล้ว ภายในประมาณสองสัปดาห์แรก เพราะความเชื่อที่ว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับจะยังคงอยู่บนโลกมนุษย์ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จากนั้นจะจากโลกมนุษย์ไปแบบสงบสุข ดังนั้นเมื่อทำบุญใส่บาตรในยามเช้า ทำให้จะยังคงได้รับบุญอยู่ และสามารถรับของที่ชื่นชอบที่ส่งไปให้นี้ได้โดยตรง ฉะนั้นผู้ที่เป็นญาติมักจะใส่บาตรทำบุญยามเช้าตลอดทั้งสองสัปดาห์แรกที่ผู้ล่วงลับจากไป โดยจะเน้นใส่อาหารคาวหวานที่ผู้ล่วงลับชื่นชอบโดยเฉพาะ ข้อสาม ทำบุญแบบครบพิธีการในวันเดียวจบ การทำบุญเมื่อครบรอบวันเสียชีวิต จะมีการทำบังสกุลที่วัดโดยตรง แต่ถ้าบ้านใดเก็บโกศกระดูกผู้ตายไว้ที่บ้าน ก็อาจจะนิมนต์พระมาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตกันที่บ้าน พร้อมถวายทั้งภัตตาหาร สังฆทาน และปัจจัยต่างๆ มีการอุทิศบุญและกรวดน้ำแบบครบครัน ได้ในหนึ่งวัน ได้ในวันเดียว ข้อสี่ ทำบุญตามความสะดวก กรณีไม่ค่อยมีเวลา เมื่อถึงวันว่าง ก็อาจจะเลือกเป็นการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้า หรือถวายสังฆทาน พร้อมกับอุทิศบุญ หรือกรวดน้ำตรงจุดที่ทำบุญทันที อย่างนี้ก็ได้ ทั้งยังสามารถรักษาศีล สวดมนต์ และนั่งสมาธิ พร้อมอุทิศบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ ก็ได้ด้วยเช่นกัน ต่อไปคือขั้นตอนของการอุทิศบุญ และกรวดน้ำให้กับผู้ล่วงลับ อย่างครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ และชัดเจน มีดังนี้คือ ข้อหนึ่ง การอุทิศบุญ สามารถทำได้ทั้งในขณะที่ทำบุญอยู่ หรือหลังทำบุญ รวมไปถึงช่วงที่พระสวดให้พร ข้อสอง การกรวดน้ำช่วงเวลาขณะกรวดน้ำจะเป็นช่วงพระภิกษุสงฆ์ทำการอนุโมทนา และสามารถทำหลังทำบุญเสร็จได้ด้วยเช่นกัน โดยจะเน้นความสะดวกของผู้ทำบุญเป็นหลักจึงทำได้ทั้งสองรูปแบบ เพียงแต่ความหมายผลบุญแตกต่างกันคือ การกรวดน้ำในช่วงพระภิกษุสงฆ์อนุโมทนา บุญกุศลที่ทำจะไปสู่ผู้ล่วงลับอย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ในทันที กล่าวกันว่า เช่น ทายาทรอรับส่วนบุญนั้นหากกลายเป็นเปรต เมื่อกรวดน้ำในช่วงพระอนุโมทนาทันที ญาติที่เป็นเปรตที่กำลังรออยู่นั้น ก็จะได้รับอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน แต่ถ้ากรวดน้ำหลังการทำบุญก็สามารถรับได้เช่นกัน แต่ใช้เวลารอนานกว่า ที่สำคัญคือ ถ้าทำบุญหากลืมกรวดน้ำมากกว่าหนึ่งวัน บุญนั้นก็จะตกอยู่ที่ตัวผู้ทำบุญเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนผู้ล่วงลับก็จะไม่ได้ส่วนบุญใดๆที่ทำไปให้นั้นเลย การกรวดน้ำมีทั้งแบบกรวดน้ำเปียกและกรวดน้ำแห้ง ซึ่งกรวดน้ำเปียกนั้นจะเป็นการรินน้ำลงสู่ภาชนะ และนำไปสู่การเทลงพื้นดิน ส่วนการกรวดน้ำแห้ง คือการอุทิศด้วยแรงอธิษฐาน เป็นการตั้งจิตอธิษฐานเพื่อการอุทิศบุญกุศลไปสู่ผู้ล่วงลับ โดยจะต้องมีการเอ่ยชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน และต้องมีความตั้งใจในการอธิษฐานสูง สาม บทสวดของการกรวดน้ำ มีทั้งบทสวดกรวดน้ำแบบสั้น และแบบยาว โดยแบบยาวนั้นไม่ค่อยนิยม เพราะไม่สะดวก ดังนั้นบทกรวดน้ำแบบสั้นจึงใช้ได้สะดวกมากกว่า โดยบทสวดกรวดน้ำแบบสั้น คือว่าดังนี้ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจด้วยเถิด พร้อมการอธิษฐานเพื่อยกบุญนี้ให้กับผู้ล่วงลับที่เราตั้งใจมา จึงทำให้เราต้องเอ่ยชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน แต่ถ้าต้องการอุทิศบุญให้หลายคนให้เอ่ยว่าให้ญาติในวงตระกูลเดียวกันทั้งหมด เพื่อส่งบุญไปให้กับผู้รับได้มากขึ้น ข้อสี่ การกรวดน้ำของครอบครัว หรือผู้ที่มาด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ พระภิกษุสงฆ์เริ่มสวดในขณะที่ต้องอุทิศบุญและกรวดน้ำ ให้มีการแตะตัวต่อกัน เพราะการกรวดน้ำด้วยการรินน้ำลงสู่ภาชนะ มักจะอยู่ที่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น โดยเน้นคนที่อยู่ใกล้กับพระภิกษุสงฆ์มากที่สุด หรืออยู่ด้านหน้า ส่วนคนที่อยู่ด้านหลัง แตะตัวคนที่อยู่ด้านหน้าต่อกันได้ ซึ่งผู้ที่อยู่ด้านหลัง แต่ละคนอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับด้วยการอธิษฐานจิต พร้อมเอ่ยชื่อกับนามสกุลอย่างชัดเจน เพียงเท่านี้ เราทุกคนก็สามารถอุทิศบุญกุศลได้ตามที่ต้องการได้แล้วค่ะ ข้อห้า ความเชื่อของการกรวดน้ำที่มากกว่าการส่งบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คือยังสามารถมอบบุญให้แก่เทพเทวดาที่คุ้มครองรักษาตัวเราได้ด้วย รวมถึงมอบให้กับสัมภเวสี ผีไม่มีญาติ เพื่อเป็นการกระจายบุญให้ผู้อื่นที่ล่วงลับ แต่ไม่มีญาติทำบุญให้ เปรียบเสมือนดังการทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ได้อีกด้วยนั่นเอง ดังนั้นเมื่ออุทิศบุญและกรวดน้ำจึงจะได้บุญทั้งตัวเราเอง เทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเรา ญาติหรือผู้ล่วงลับที่ได้เอ่ยชื่อ เฉพาะเจาะจงชื่อ และเหล่าสัมภเวสีที่ยากไร้ ซึ่งถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่ บุญมาก และได้ผลดีมากอย่างเต็มที่ เรื่องสำคัญต่อไปคือ อุทิศบุญอย่างไรให้เกิดอานิสงส์สูงสุด คือ การอุทิศบุญเปรียบเสมือนดังการจุดเทียน และการให้ความสว่างแก่ผู้อื่น โดยที่มีตัวเราผู้ทำบุญเป็นแสงไฟที่จะส่งต่อไปสู่ผู้ล่วงลับแล้ว แต่ต้องมีองค์ประกอบที่ทำให้การอุทิศบุญกับผู้ล่วงลับได้ผลดี นั้นคือจำเป็นต้องเกิดจากปัจจัยสี่ประการ มีดังนี้คือ ข้อหนึ่ง ต้องทำบุญจึงจะอุทิศบุญกุศลได้ คือ ถ้าไม่ได้ทำบุญใดๆเลย ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้นั่งสมาธิอย่างใดเลย นั้นก็ไม่สามารถอุทิศบุญแบบปากเปล่าให้กับใครๆได้เลย แม้แต่ตัวเราก็ไม่ได้บุญ เพราะหากจะอุทิศบุญไปก็ไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ข้อสอง ต้องมีเจตนาดี และเอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจง คือผู้ทำบุญต้องมีเจตนาอุทิศให้ที่ดี คือเจาะจงชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้นั้นสามารถรับบุญไปได้ และการเอ่ยชื่อจึงเป็นการเรียกให้ผู้รับส่วนบุญนั้นมารับส่วนบุญของตัวเองได้ ส่วนผู้ทำบุญจะถือว่าเป็นการยกบุญให้ โดยแสดงเจตนาที่ดีอย่างชัดเจน ฉะนั้นเมื่อใดที่เอ่ยชื่อและนามสกุลของผู้รับ ผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะรับบุญนี้ได้ และบุญทั้งหมดเหล่านี้จะตกอยู่ที่ตัวของเราผู้ทำบุญเองคนเดียวเท่านั้นนั่นเอง ข้อสาม ผู้ล่วงลับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับเท่านั้น โดยผู้ล่วงลับที่อยู่ในช่วงของการรับโทษในขุมนรกจะไม่ได้รับบุญใดๆทั้งสิ้น เพราะจะต้องรับโทษจนเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน และพ้นสภาพของการรับโทษท่านต่างๆ จนครบถ้วนแล้วจึงจะสามารถขึ้นมารับบุญที่ญาติทำส่งไปให้ได้ และเมื่อใดที่หากกลายเป็นโอปปาติกะ ก็จะถือว่าอยู่ในสถานะที่รับบุญได้เช่นกัน ซึ่งโอปปาติกะหมายถึงผู้เกิดผุดขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ และโตเต็มที่ในทันใด ตามแล้วแต่กรรมในอดีตที่เคยทำมา ได้แก่เทวดา พระพรหม สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เป็นต้น ข้อสี่ ผู้รับบุญต้องยินยอมรับบุญด้วย หรือเรียกว่ายินดีรับบุญที่เราทำส่งไปให้ เพราะถ้าไม่ยินดีรับก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ กรณีนี้เช่น ผู้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่ให้อภัยกัน ก็อาจจะไม่ยอมรับบุญ จึงทำให้ไม่มีประโยชน์ แต่โปรดทราบไว้ว่าบุญทั้งหมดที่เราทำ ถึงแม้เราจะกรวดน้ำให้ใคร หรือไม่ให้ใครเลยก็ตาม บุญทั้งหมดที่เราทำ ก็เป็นของเราทั้งหมดอยู่ดี อย่างไรก็ตาม เมื่อเราทำบุญ ก็ควรอุทิศบุญ และกรวดน้ำตามวิธีที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อความถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนที่สุด เราก็จะได้บุญมากมายมากขึ้นอย่างเต็มที่จริงๆ และเพื่อทำให้บุญที่เราทำนั้นส่งไปถึงผู้ที่ล่วงลับได้ ทั้งพ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนที่เรารัก คนรู้จัก เพื่อนสนิท และรวมถึงเทวดาประจำตัวของเรา หรือแม้แต่สัมภเวสีทั่วไป ก็จะได้รับบุญที่เราทำส่งไปให้ ได้อย่างแน่นอน ตัวเราเองก็เอิบอิ่มใจมาก ที่มีความสุขกาย สุขใจ กับการทำบุญ แม้ทำเล็กน้อย ก็ได้บุญเต็มที่ บุญเพิ่มขึ้นมากมายได้อีกด้วย สาธุ เชิญน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ